เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าเป็นน้ำสต๊อกใส่ปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทำได้หลายๆอย่างนะคะ พออันนี้คือน้ำที่ซินต้มนะคะ ต้มให้ไฟเดือด แล้วซินก็จะลดลงมาให้ไฟปานกลางนะคะ ส่วนผสมซินก็จะใส่ ความหวาน ก็ให้มาจากหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ให้ยางมันออกนะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็แครอทค่ะ พอต้มน้ำเดือดมากๆแล้วก็ลดไฟปานกลางลงมานะคะ นี่ก็จะใส่เกลือ กะเอานะคะ ว่าเกลือเราใส่แค่ไหน ประมาณ2ช้อนชาได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปเสร็จแล้วฉันก็ใส่กระดูกหมูนะคะ ใส่กระดูก อย่าหย่อนลงไปแรงนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะขุ่น ค่อยๆใส่ลงไป ทำยังไงให้น้ำสต๊อกใส ซินจะไม่คนนะคะ พอใส่หมูไปเสร็จซินก็จะ เร่งไฟขึ้น แล้วก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ฟองของเลือดหมู ให้มันขึ้นมาแล้วก็ช้อนออกนะคะ ที่สำคัญคือต้องล้างหมูก่อน ไม่ว่าซื้อจากห้างสรรพสินค้าหรือตลาดเราต้องล้างค่ะ เพื่อความสบายใจว่าหมูสะอาดแล้ว ปล่อยไว้เงี้ยก็ให้มันเดือดไปนะคะ ให้จนฟองขึ้นค่ะ แล้วเราก็ช้อนออก แล้วน้ำมันจะใส เราจะไม่ขุ่น อยากไปคนนะคะ มันจะคาว ก็จะปล่อยให้น้ำเดือดอย่างนี้เลยค่ะ แบบเปิดฝาทิ้งไว้แล้วปล่อยให้น้ำเดือด คือน้ำ อันนี้คือทำน้ำสต๊อกนะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำก๋วยเตี๋ยวบางทีก็จะใส่รากผักชี พริกไทย เม็ดนะคะ หรือ หัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ซินจะทำเป็นน้ำสต๊อก สามารถ ปรุงอาหารได้หลายชนิดนะคะ ทำไว้ เอาใส่กับข้าวก็ได้ ทำเป็นต้มจืดก็ได้ ทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ความหวานของน้ำสต๊อกซินจะหวานด้วยแครอทกับหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่จะทำให้มีรสหวาน เราซินก็จะช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ ทำไปทำฟองออกเรื่อยๆ จน ให้ฟองมันหมดอะค่ะ ซินจะช้อนจนให้น้ำมันใสค่ะ ให้ฟองมันหมดเลยนะ เรามาดูกันค่ะว่าน้ำสต๊อกซินเป็นหน้าตายังไงนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ
นี่
ฟองก็จะขึ้นมา ซินก็จะช้อนออกนะคะ ค่อยๆช้อนออก ตามขอบหม้อค่ะ ความหวานจะอยู่ที่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอทค่ะ สังเกตได้นะคะว่าน้ำมันจะใส น้ำจะไม่ขุ่นนะ แล้วฉันก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ แล้วฉันก็จะค่อยๆลดไฟลงปานกลาง ให้อยู่ที่ 6 นะคะ แล้วฉันจะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมาชมกันนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาระดับความ
อันนี้จะลดระดับ
เดือดลดลงแล้วนะคะ ซินก็จะใส่ด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปสุดท้ายเลย แล้วซินก็จะปิดฝาหม้อค่ะ แล้วซินก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ช่วยได้เสร็จแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ น้ำซุปซินก็ได้ ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใสๆนะ กระดูกหมูที่เคี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ คิดถึง คุณอู่มากเลยค่ะ เห็นชอบทานนะ เดี๋ยววันนี้จะทานเผื่อละกัน นี่ค่ะโฉมหน้าน้ำซุปที่ทำแล้วก็จะทานก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะที่ซินทำน้ำซุปวันนี้นะคะ <laughs> น้ำคลุกคลิกนะซินชอบทานน้ำคลุกคลิก
นี่โครงกระดูกที่ซินทำ ต้ม นี่ค่ะ อร่อย คลิปหน้า ซินทำขนมให้ดูนะคะ แล้วมาติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย